Dream Team ร่วมกับ ทีวีบูรพา โรงเรียนปัญญาประทีป ขอเสนอ ไลฟ์ปากช่อง ตอน วัดศิมาลัยทรงธรรม ให้เสียงภาษาไทยโดยป้าคาม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไลฟ์ปากช่องนะครับ ผมธนาสุดนิติวัฒนากุล หรือตาลครับ ภาพที่ผมได้นำเสนอท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นภาพบรรยากาศของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่ที่ผมจะนำท่านผู้ชมไปสัมผัสกับศูนย์รวมจิตใจของชาวปากช่อง ที่นี่วัดศิมาลัยทรงธรรมครับ จะเห็นได้ชัดว่าวัดแห่งนี้มีพระพุทธรูป มีพระเครื่องนับล้านองค์เลยทีเดียวนะครับ วันนี้มีความเป็นมาอย่างไร เราไปสอบถามเจ้าอาวาสกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับพระอธิการฉัตรชัยอนาลโย เจ้าอาวาสของวัดแห่งนี้นะครับ กราบนมัสการหลวงปู่ครับ
อนุโมทนาครับ
หลวงปู่ครับ หลวงปู่ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของวัดนี้ให้หน่อยได้ไหมครับ
วัดที่นี่ก็เป็นถ้ำนะครับ เป็นถ้ำ พระสมัยก่อนก็อยู่ในถ้ำ เป็นที่พักสงฆ์ สองสี่แปดสี่ แล้วก็มาเป็นวัด ที่พักสงฆ์ สำนักสงฆ์ แล้วก็มาเป็นวัด เป็นวัดเมื่อประมาณ ทำเป็นวัดเมื่อประมาณพศสองพันห้าร้อยสิบหก พระทางกรุงเทพท่านก็มาบูรณปฏิสังขรณ์ ยกจากที่พักไม่มีศาลา มีศาลไหว้ อาตมามาอยู่ปีสี่สิบ ปีสี่สิบหก สี่สิบหก แล้วก็อยู่ได้ภาวนา ภาวนาแล้วก็ได้ตอบแทนคุณที่สถานที่ก็คือมาทำถาวรวัตถุครับ
แล้วรูปแบบการสร้างวัดเนี่ยผมเห็นเป็นนำเป็นศิลปะแบบว่านำพระพุทธรูปจากหลากหลายที่มาแปะเนี่ยมันมีจุดประสงค์อะไรหรือเปล่าครับ
ต้องแยก แยกว่าพระมาแปะก็เหมือนการบรรจุในเจดีย์
อ๋อ
อันนี้ก็เหมือนใต้เจดีย์
ครับ
ของในเจดีย์เราไม่เคยเห็นว่าของในเจดีย์มีอะไร ของในถ้ำมีอะไร อุปมาก็เหมือนกับของที่อยู่ในเจดีย์อยู่ใน อยู่ในถ้ำอ่ะ เก็บไว้ก็เพื่อไปอนุสรณ์ให้คนรุ่นหลังเขา ถ้าเราวางไว้วางไว้ ก็หยิบหยิบกันไปหมด แล้วก็วางไว้ข้างบน เป็นปริศนาธรรม ทิ้งไว้เป็นอนุสรณ์ครับ
ครับขอบพระคุณพระอาจารย์มากครับ
ครับ
นอกจากความแปลกตาที่ต่างไปจากวัดอื่นๆแล้ว วัดนี้ยังคงเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวปากช่องที่เข้ามาปฏิบัติธรรมโดยการทำสมาธิ การทำสมาธิที่นี่มีอยู่สองรูปแบบ คือหนึ่งการนั่งสมาธิ สำหรับผู้ที่ทำสมาธิมานานแล้ว กับอีกรูปแบบหนึ่งคือการร้อยลูกประคำ สำหรับผู้ที่เพิ่งฝึกการทำสมาธิใหม่ๆ และนี่คือกิจกรรมอย่างหนึ่งของวัดนี้ คือกิจกรรมการร้อยลูกปัด และตอนนี้เราก็อยู่กับแม่ชีทั้งสองท่าน ความรู้สึกก่อนกับหลังการทำลูกปัดเนี่ยมันแตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างค่ะ
ยังไงครับ
ก็คือว่าก่อนที่เราจะได้เข้ามาสู่การร้อยลูกปัดนี้ใช่ไหมคะเราก็จะฝึกสมาธิกับหลวงปู่หลวงปู่โตซึ่งซึ่งเป็นพื้นฐานขั้นแรกในการที่สมาธิและจะก้าวเข้าไปสู่กรรมฐานในการฝึกจิตทำให้สงบทำให้นิ่ง
แล้ว ลูกปัดที่ได้เนี่ยนำไปทำอะไรหรือเปล่าครับ
หลวงปู่ก็จะเอาไปตามวัดที่ต่างๆซึ่งก็เป็นวัดใหญ่แล้วก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาลูก
คือนำไป ใส่
ไปคล้องไปบูชาไปซึ่งซึ่งเกิดความศรัทธาในตัวหลวงปู่
ครับ
แล้วก็คล้องให้ขึ้นมาก็เกิดแรง ศรัทธาในในตัวองค์พระและหลวงปู่
ขอขอบคุณแม่ชีทั้งสองครับที่ให้ความรู้เรา
เจริญสุขค่ะ
นี่ก็คือช่วงเวลาที่พระแม่ชีแล้วก็ผู้คนมาร่วมกันทำวัดเย็นด้วยกันครับ สำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของการปฏิบัติธรรมและการแสวงหาความสงบ รวมถึงพุทธศิลป์ที่มีความแปลกใหม่สะดุดตา ท่านผู้ชมท่านใดที่แวะเวียนผ่านมาอำเภอปากช่อง ผมก็อยากให้ทุกๆท่านได้มาสัมผัสกับบรรยากาศที่วัดแห่งนี้เพื่อประสบการณ์ที่ดีของตัวท่านเอง สำหรับวันนี้ผมธนาสุดนิติวัฒนกุลและรายการไลฟ์ปากช่องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Is it cruel or kind not to speak my mind and to lie to you rather than hurt you? Well, I'll confess all of my sins after several large gins, but still I'll hide from you. I no longer hear the music. No, no, no. I no longer hear the